เลย นะ จังหวัดทั่วภูมิภาครวมระยะทางแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันส่วนที่จะ
เดี๋ยวทาง organize ก็จะเป็นคนชี้แจงนะครับนะครับว่าเรามาทำอะไรยังไงที่ไหนยังไงนะครับฉะนั้นกทจังหวัดสงขลาเองเนี่ยมอบไปทางกทภาคสี่นะครับเรื่องของความเป็นมา
ประธานครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัด คณะกรรมการจะเป็นขั้นตอนตั้งแต่ตีสี่ตั้งแต่ตีสามเป็นต้นไปนะครับก็
คือคือ ที่ตั้งเรื่องตั้ง
งานนี้ขึ้นมา เดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนก็คืองานนี้เชิญกันครับ อย่างประเทศเราก็จะเป็นวิ่งธงชาติ เป็นตัว
ของ กระทรวงนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่เข้ามาเป็นที่เปิดที่การกีฬา
ขบวนวิ่งแล้วก็ คนที่วิ่งครับผม ครับผมก็อย่างที่ผมของแต่ละภาคที่เป็นตัวแทนก็คือประชาชนที่อยากร่วมแต่ไม่ได้มาวิ่งเขาก็จะ
ว่าตรงไหนเหมาะไม่เหมาะจังหวัดสงขลาต้องการเรื่องอะไรนะครับอยากทำเรื่องอะไรนะครับไอ้ตรงนี้ผมผมผม
ได้ครับผม ที่ รับสมัครวิ่งธงนะครับผม
ทีนี้ทีนี้ของสงขลาเนี่ย
เอาคนเหล่านี้นะครับมาวิ่งแล้ว ประชาชนในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยผมว่า
อยากมาวิ่งของจังหวัดตัวเองครับผม
มีอยู่แล้วใช่ไหม